ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้จักสิกินหยังเนาะ ก็เลยอยากซดน้ำร้อนๆ ก็เลยสิพามาเอาบอนไปแกงใส่งัวพี่น้อง นี่ กรอบคักขนาด
บอนเพิ่นสิมียางที่ติดเสื้อผ้าแล้วก็ซักบ่ออกเด้อพี่น้อง เวลาที่เราปอกบอนเนาะ เราสามารถใส่ถุงมือได้เลย
เนาะ
ไป ตอนนี้ฝนตกรินๆ ฝนตกปรอยๆ เนาะ
นี่ ต้มเอ็นงัวเปื่อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาใส่น้ำยานางลงมือแกงบอนเฮาเลยเนาะ นี่ น้ำยานางเขียวๆ โลดพี่น้อง น้ำนี่บ่ต้องใส่หลาย เวลาแกงบอนพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาเอาบอนลง น้ำเพิ่นสิออกมาเนาะ น้ำออกมาแต่บอนนี่ก็หลาย ประมาณนี้เลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแกงบอนกินแลงมื้อนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบ่เซา ตกเบิดมื้อมื้อนี้ พายุเข้าพี่น้อง ลูกเก่าผ่านไปเนาะ พายุลูกใหม่ก็มาอีกแล้ว นี่ ใส่ข้าวเบือแล้วก็สิใส่แป้งนัว ใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่เกลือ เกลือเฮายังบ่ได้ใส่เลยเนาะ ข้าวเบือ ใส่เกลือลงไปพี่น้อง นี่ แป้งนัว ชูรสลงไปพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง นี่ ปลาแดกหอมๆ เลย มืดฝนพี่น้องตอนนี้ก็ได้ ที่จริงเขายังบ่ได้ค่ำเด้ ส่ำนี้ บอนเพิ่นสิมีรสชาติหวานเนาะพี่น้องเฮาก็สิใส่ส้มติ้ว นี่ มาตัดหวาน เอามาเป็นง่าเลยพี่น้องเพราะว่ามันหลาย เอามาให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ นี่ เอาส้มผักติ้วลงไปพี่น้อง แล้วก็สิเอาบอนลงไปเลย นี่ บอนหวานๆพี่น้องเอ้ยบอนหวานเด้ออันนี้นะพี่น้อง แกงแซ่บ บอนคั้นเราก็เคยกินมาแล้วพี่น้อง บอนคั้นนี่ต้องแกงใส่หมดส้ม ตะกี้มันบ่มีบอนหวานพี่น้องเราก็เลยกิน
กินแล้วคันลิ้นคันคอ
คันลิ้นคันคอแต่ว่ามันหิวพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็เลยแซ่บตะกี้นะ หิวไม่มีอะไรกิน
FC สิว่าผู้ใดน้ออันนอนอยู่หั่นน่ะแม่หวาเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นหนาวว่าซั่น
<laughs> มันมืด
มืดเลย โอเคสบายกันยังบ่เห็น
เต็มหม้อเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบพี่น้องทำอิฐนี่ล้นหม้อ จักหน่อยเพิ่นก็ยุบลงนิดหน่อยหนึ่ง นี่ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องตอนนี้อากาศหนาวหนาวเนาะ คันบ่เปลี่ยนหม้อก็บ่ได้กินพี่น้องเมื่อกี้นี่แกงใส่หม้อขาง ก็เลยว่าเปลี่ยนหม้อซะ ใส่หม้อ เปลี่ยนจากหม้อขางมาใส่หม้อแล้วก็ พี่น้อง เกือบบ่ได้กิน เพราะว่าลมหนาวเนาะตอนนี้ เบิ่งจากแปลวไฟเฮามันแห้งเฮาก็สิใส่ผักอีตู่เลยพี่น้องบัดนี้
ไม่เห็นอะไรเลยเจ้าค่ะ พอไฟแห้งขนาดนี้
ถ้าเบิ่งตอนเฮาตักก็ได้เพราะว่า ทั้งลมพี่น้องเอ้ย
อากาศเย็นวอยๆ
แต่ว่าเหมาะเดะกับซดแกงร้อนๆแม่หวากับสาวซุกลงไปถ่ายอยู่หลุมแล้วพี่น้อง ลงไปกินอยู่หลุมเอาเนาะ เพราะว่ามันหนาวมากตอนนี้อะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปิดก็ได้
แกงบอนฮ้อนๆมาแล้วพี่น้อง
มันได้ฮ้อนปานนั้น
ป๊าดโถสดคักๆเลยมื้อนี้
มันพอดีอยู่ทางใน
นี่ สดน้ำฮ้อนๆ
อืม
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีเด้อมากินแกงบอนโตเกียวเฮ็ดแกงบอนหวานตอนแลง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
ตอนนี้ฝนแห้งตกแห้ง
หนาวหนาวอยู่เนาะค่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันมากินอยู่ใน
หอมไปสู่เขานะ
แซ่บแซ่บ บอน
สดคัก
ของ
หวาน
ขนาด
โปรด
ถ้วยไฟถ้วยลาวเลยพี่น้องไม่สบาย อืม
กินข้าวแลงนำแม่หว่าเด้อ
FC ท่านใดมักกินบอนหวานคือเดี๋ยวเนี่ยพี่น้อง
อืม
ถ้ามายามเฮายามนี้เนาะจะเอาบอนหวานเด้อเป็นของตอน
<laughs>
อยู่เฮือนเอื้อหมีแฮ่งหลายเนาะ
ใส่ผักอีตู่ ผัดผักอีตู่พี่น้องหอมค่ะขนาดเข้ากัน
ในรอบปีพี่น้อง
แกงบอนหวานน่ะเป็นจังบ่คัน
อืม
มันหวานมันแซ่บ
เป็นตาหัวเนาะสมัยตะกี้
อืม
กินแกงบอนหวานแล้วแม่บอกให้กินมะม่วงดิบหรือว่ามะขาม
อืมกินบอนขั้นตะกี้ค่ะ
เออบอนคัน กินมะม่วงดิบหรือว่ากินมะขามใส่ได้ไหมเนาะมันจะบ่คัน
หาส้มให้ลูกกินแล้วได้
มันคันคอ
มันขยับขยำในคอ
แซ่บพี่น้องหวานหวาน
แซ่บแห้ง
แม่อีลอกกับบอนหวานนี่แซ่บคือกันบ่
บอนแซ่บกว่า
บ่อืม
แกงใส่เอ็นงัวอะไรนี่พี่น้อง
แม่น
หอมเอ็นงัว
ยอด
สดคักขนาดเนาะ
เข้ากับบรรยากาศขนาด
อืม
มีลูกโดดพร้อม ตะกี้แม่เพิ่นมักสิเอาอันต้นใหญ่ๆนะคะ มาอ่อม
อ๋อเหรอ
ต้นอันนี้นะต้นใหญ่ๆมาอ่อม
การใหญ่ๆบ่
แม่นจานใหญ่
ตัวได้จี้กิน
ตัวเรจิกซ้ำซีนพี่น้องเลย
อืม
สมุนเขาจะเข้ามาในเฮือนห้องขนาด
เฮาพัดมักแกงเปื่อยๆหน่อยหนึ่ง แม่ผัด มักแบบ บ่ต้องเปื่อย
มักเด็ดเป็นตอนแม่
มันหวานโพดแม่เอ้ยแบบนี้ค่ะ
คะแนนว่ามันสุก
อืม
จำนี้ก็พอดีเลยนะ
บอกว่าผัดบ่มักใส่ส้ม
หมักหวานๆเลย
มักแกงเพียวๆ
แกงหน่อไม้อิ่มแล้วมาต่อแกงบอนพี่น้องบ้านนี้
ช่วงนี้เปลี่ยนเมนูหน่อยจักหน่อยเนาะกินหน่อไม้หลายจังหน่อยสิยาวคันลาคือหน่อไม้
ว่าสิเอามาต้มอีกอยู่ได้พี่น้องหน่อไม้ค่ะ ต้มจ้ำแจ่วกะปิ
ฝนเซากันเนาะ
กินข้าวก่อน
พี่น้องเอฟซีว่ากินหลายมันก็ปวดข้อปวดเข่าหน่อไม้
อืม
บ่ค่อยดีให้กินดุ
เดือนหนึ่งกินเท่านึง
บ่ฮ้อนแม่เอ้ย
เดือนหนึ่งกินสองเทื่อ
อือฮึ
คิดละเถื่อ
เพราะว่าใจมักเนาะ10 มื้อเทื่อนึง
สมพ่อเวลาลุกเนาะ
อืม
กระดูกของเขาลั่นกรอบๆอยู่ เขามากินหน่อไม้
อืม ฝนก็ตกรินจนหนาวพี่น้อง
ตอนเช้ามาหาสวยบ่ตกตกตอนแรกนี่บ่ล่ะ
ตกบ่ายสอง
เออ
หยิบ
ตกบ่ายสองก็บ่เช้าเลยบัดนี้นะ
น้ำท่วมหัวพันพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ ภาคเหนือของประเทศลาวเนาะ
ตนเด้ แต่อยู่
เกิดมา 27ปีบ่เคยน้ำท่วมจักเทื่อเพิ่นเว้า
แม่นเกิดมาบ่เคยเห็นน้ำท่วม
เกิดมา70ปี
อันท่วมใจกลางเมืองเลย
แม่น
อืมจ้ะ
อยู่ไทยผัดเพิ่นว่าว่าแปลกเนาะปรากฏการณ์นั้นน้ำทะเลแห้งเพิ่นว่าค่ะ
อืม
น้องน้อยเข้าไปเบิ่งหาเป็นตาตกใจเด้อพี่น้อง
บ่
บ่อนอื่นน้ำท่วม
แห้งแบบ เป็นแบบ แห้งหลายหั้นนะ
แห่งประมาณ 2 กิโลเมตร
เป็นงัว
อืม
เพิ่นก็ข้าวในวิทยุอยู่ได้ น้ำทะเลหั่นผิดปกติเพิ่นน่ะจักปี แห้งแบบใดล่ะ ฝนตกน้ำแห้ง
หรือว่าฝนบ่ไปตกแถวทะเล
แล้วเกิดแต่นี่ได้60ปี บ่เคยเห็นทะเลเว้าว่าได้ยินคนเว้าแห้งจักเทื่อ
อืม แต่ว่าแห้งเป็นเทื่อที่สองได้แม่ แห้งเป็นเทื่อที่สองเพิ่นก็เฝ้าระมัดระวังเนาะ
แต่บางคน
แล้วก็มีเสียงดังอยู่ทะเล
เพิ่นก็ว่าบางเทื่อแห้งก็บ่ได้เป็นหยังก็มี
อืม
อืม
เคยแห้งอยู่
เว้าบ่ถูกดอกอันนี้ค่ะเว้าบ่ถูกว่าสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้เปลี่ยนแปลงไปเบิด
แม่น ยุง
เว้าง่ายๆก็ธรรมชาติบ่มีไผรู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นนะพี่น้อง
แม่นแล้ว
<coughs> ในโลกนี้แบบว่า
อืม
คาดเดาสถานการณ์หยังบ่ได้อิหยังสิเกิดขึ้นก็ยังแบบ บ่รู้เลย
ก็แบบระวังหั่นล่ะ
มีแต่สติระวังตัวเพิ่นว่า
ใบผักติ้ว
ยืมไม่ได้แม่นะไม่กินข้าวเท่านั้นแล้วแม่
บ่
แม่กินข้าวแล้วหอบหนึ่งพี่น้อง
เราซุกพากินข้าวว่างอัน3 โมงปลายก็มกเฮ็ดแกะพี่น้อง
อืม
กินเกือบเบิดมกหนึ่ง <laughs> ตุ๊บตู้เจ้า
กินข้าวแล้วก็ไปพังวิทยุแม่ว่า พังข่าวน้ำท่วม
ทางข่าวน้ำท่วมน้ำเทิดล่ะ
ทีวีทางหลังเราอะบ่ได้เบิ่งมาหลายเดือนแล้ว
ย้อนว่า
ซื้อ
ย้อนหยัง
ย้อนจานเพิ่น
อืม
แกว่งแบบหาสัญญาณบ่เห็น
แบบว่า ซื้อมาติดตั้งแล้วผัดให้กับเจ้าติดให้แล้วมันแบบ
มันได้เสียนตลอดเสียนทุกมื้อพี่น้อง
ฝนลมมาเทื่อใดแล้วมันเฮ็ดให้จานมันเคลื่อนเนาะ
แม่น
เราต้องได้หมุนหมุนหมุนปานว่าหมุนนั่นรับสัญญาณสมัยตะกี้เนาะที่เฮาเบิ่ง
ลักสัญญาณกลางป่า
กลางป่าเลย หมุนลูกน้อยหมุนเป็นผู้เดียวถ้าทุกหมุนบ่เป็นบ่ได้เบิ่ง
มัน
เบิ่งภาพฝนเศร้าจังเป่งพี่น้องเลย
เกี้ยง
อืม
สองนิ้วโป้เลยพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บ ยัง หวานแซ่บ
ใส่ส้มตัดแล้วแซ่บพี่น้อง ใส่ส้มมดแดงเนาะคือตะกี้เนาะ มันแซ่บ
ไข่มดแดง
ใส่กับตัวแม่ไปเลย มดแดง มดส้ม
ร้านอ่อมบอนคันเนาะ
ถ้าไปไทยเนี่ยเออมีสั่งเราแท้ๆพี่น้อง
เออมีเพื่อกับมากแล้วเนี่ย
อืม
ขนาด FC ที่เฮาเคยส่งให้เนาะ
อืม
เพิ่นอยากอีกแล้วเพิ่นเว้านะแต่ว่าค่าน้ำฟ้าน้ำท่วม
แต่ว่า ค่าส่งแพงเดี๋ยว
แพง
ค่าส่งตอนละ300ค่าส่ง
แม่นแล้ว
กล่องน้อยๆหนึ่งพี่น้อง ส่งไปไทยแพง แซ่บหลายพี่น้องยังเหลือหน่อยหนึ่งกับสิบ่ให้เหลือ สิกินต่อหลังไมค์สำหรับคลิปนี้เนาะฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและก็ให้กำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสบายดีเด้
สบายด
อ
ี